ครับคุณผู้ชมครับผมนั่งอยู่ที่สนามทรายขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นำคุณผู้ชมมาดูความพร้อมของคู่วัวเงินล้านนะครับ ที่ จะทำการชนในวันที่ 26 และ 28 ณ สนามกีฬาชนโคบ้านทรายขาวนะครับโดยเฉพาะคู่ของแดงงามสองพี่น้อง นะครับของ พี่ปังปอนน้องแมกนัมครับค่ายโคสองพี่น้องเชียนใหญ่ซึ่งจะพบกับโคขาวหินหงของนายฉวางพรหมคีรีครับคู่นี้พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับสมาร์ททีวีถ่ายทอดสด 26 และ 28 ทั้ง 2 วันนะครับรวมไปถึงคู่ของโนดแซมบัลลังก์ทองครับน้องหนึ่งหัวไทรชนกับแดงรุ่งตะวันอันดามันหรือทองแดงนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันหรือว่าจะเป็นสงขลาครับปะทะสงขลามาเจอกันที่หัวไทรนะครับโนดเพชรแสนเหลี่ยมหรือไอ้เข็มครับน้องไตเติ้ลค่ายโค ในหัวชัยกทมชนกับโนดพยัคฆ์เพชรพันล้านครับน้องกฤษเกรียงไกรท่าบอนระโนดนะครับรวมถึงลายเสือเทพพิทักษ์ชัยครับตัวนี้ครับน่าดูน่าชมนะครับ ของนายบ่าวครับ ค่ายโคเจต้อยครับจะชนกับโนดหลังขาวออกยาทับหลวงหรือเขี้ยวเงินนะครับ นครศรีปะทะสงขลา ดุกด่างแสนเชิงเล็กครับธนนปากพนังครับชนกับโนดเพชรนำชัยหรือเรแบนครับน้องคิงน้องเขียวค่ายโคภูลสวัสดิ์พิทักษ์ชัยนี่คือคู่วัวนำในรายการนะครับวันที่ 26 และ 28 ณ สนามทรายขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ สมาร์ททีวีถ่ายทอดสดทั้ง 2 วันครับรวมถึงคู่วัวนะครับมันๆอีก 20 กว่าคู่นะครับก็ติดตามกันเดี๋ยวผมจะพาไปชมความพร้อมของคู่วัวต่างๆณสนามกีฬาชนโคบ้านทรายขาวครับ มากันที่โนดงามพยัคฆ์เพชรพันล้านครับ ถึงกองน้องเกียงไกรกับตาบอนระโนดจนกับ โนดเส้นเลี่ยมเลยใจเย็นน้องไตเติ้ลครับ กาไหนว่าใจก็ต่อหม้อครับกับมาเลยกูกับตีหน้าเลยหน้าจมกูนี่ ครับถ่ายืนตาป้าเพ้ยช่วยทีเดียวครับ คู่นี้ก็จะชนกันวันที่ 26 นะครับนำมา ดูความพร้อมกันนะครับความสมบูรณ์ของวัว นะครับของตรงนี้ก็อยู่ตีนเข้าบาทกับตีใบ ครับ ตัวนี้ก็ชนกันจริงกัน6 เส้นครับ ครับนี่คือความพร้อมของวัวต่างๆกับนาสนามใส่ข้าวนะครับซึ่งจะทำการชนกัน26และ28ที่จะถึงนี้นะครับ ตัวนี้ จากระโนด
ครับ
กับระโนดกัวกี่ปี
ประมาณ6 ปีครับ
6 ปีนะครับ
ครับ
ดังเดิมวัวไหนวัว
หัวโลกไอ้โอเคครับ
โอเค
ครับ
รู้คนเลยนะ
ครับ
ครับผมตอนนี้ จนมากี่วัวเลยผมรู้นะ
จนมาต้องกลางแปรหลอมรองหุ่นติดหลวง
อ๋อกับตึง นา
เอาไปนาเลยครับนาเป็ดพลอย
อ๋อครับนาลาดุติเนี่ย
สนามไหน
ละโนดครับ
นาลาดุกับลาโนด
ครับ
ครับ วันนี้มันปกติดอนไหมวัว
ดอนครับ
ดอนนะครับเพราะว่าผมสังเกตเลยหน่วยตาครับ
นั่น
ครับสังเกตเลยหน่วยตาว่ามาครับก็จองอยู่ตลอดเวลานะครับตึงปันพื้นมันครับอยู่ตรงนี้ความเป็นอยู่เลย
ดอน ไปดีครับ
ไปนะกับผมกับลาโนดกับพวกไทยก็ถือว่าไม่ไกลกัน
ครับ ครับ
ความสมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์ดีนะ
เต็มที่นะครับ
ครับ
ต่างจุดไหนได้ปันพื้นบอกได้ไหม อุบไว้ก็ได้หรือว่า
จน
<laughs> แล้วเต้ครับแล้วเต้
จนนี้จนโตจนตุบ
จนต่อจนตุบนะครับก็ ตรงนี้ก็อยู่ หลุนกลางกลางนะครับหลุนกลางกลาง หัวก็ก้าวตู้จงไว้หลุนพอดีนะครับเอาครับขอบคุณมากนะว่ากับโชคดีครับผม
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
กันทีโกกงโนดเป็ดเซนเลี่ยมกับไอเย็นกับน้องไตเติ้ลกายในหัวใจโกโตโมกับถึงจะเป็น คู่ชนกองโนดเป็ดพันล้านกับอยากราโนดกับเหล็กเดียวเราไปเล่โนดเป็ดพันล้านกันแล้ว มาเลยความสมบูรณ์กันกับคนที่จะชนนะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นอกมั่นใจกับแฟนๆกีฬาวัวชนที่จะ มาชมกันที่สนามกีฬาชนโคบานใจข้าวในวันที่26และ28ที่จะถึงนี้ครับ มีการถ่ายทอดสดทางสมาร์ททีวีทางช่องวันครับ โอเคครับดูสภาพร่างกายกันแล้วก็มาพูดคุยกับควานกันสักเดียวครับ ผมครับวันนี้น้องบ้าว
ครับ ครับ
ครับผมตัวนี้ไอเย็น
ครับ
ครับไอเย็นจนมากี่วัน
มีหัวดีห้าครับ
ว่าที่ห้าครับ
ครับ
ไฟที่บ้านมาบันปื้อมั้งเพนาได้บันปื้อ
ไม่เปที่ครับ
ไม่ไปที่
ครับ
ล่าสุดจะนาที่ไหนครับ
ตาดังครับ
จะนาตาลังมาครับ
ครับ
เดิมวัวที่ไหนเนอะ
หัวหัวคอยโค้งครับ
ของไอ้คงงวัวตาลังเลยครับ
ครับ
อันนี้โยกับตัวนี้มากี่ปีแล้วนี่
นี่ผมเลี้ยงแต่ต้องปีครับ
อ๋อต้องปีนะดนไหมกับปกติเลย
ตอน
ดนนะครับต่างจนต่างเลยอยู่บันปื้อ
ครับ เป็นมัดโต้ครับ
ต้นมาโตนะครับ มันนกมันใจรอไปเด่น
ครับ
ครับบอกได้ครับทีมงานแกวนกรองอ้อยโค้งมั้ง วัดได้
ไม่รู้
<laughs> นะครับก็ตามมาลุ้นตามมาเชียร์กัน
ครับ
นะครับครับปันปื้อมั่งอยู่ที่นี่สะดวกสบายได้ไหม
ครับสบายครับ
ครับสะดวกสบายดีไม่ติดขัดเลย
ครับ
นะครับก็มาลุ้นมาเชียร์กันนะครับ มาลุ้นมาเชียร์กัน ก็ไอใจเย็นไอเย็นไอเย็นนะครับเอาครับขอบคุณมากน้อง
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ถึงเป้าครับ
ครับน้องเบ้าน้องเบ้ากับควาน ไม่ใช่ยุครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่น้องนักกีฬาชนโคทุกท่านครับ วันนี้นะครับ น้องเด่นมาไทย ความพร้อมที่สนามกีฬาชนโคบ้านทรายขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ผมยืนยันว่าไอ้น้องกับ โคแดงซ่องพี่น้องชนแน่นอนครับวันที่26แต่ก็ติดตามโดยโค นุกนุกไล่ขู่นะครับ ดังที่น้องเด่นได้ทำไปแล้วสี่อาขู่ ปลอมชน สมบูรณ์นะครับชนกันไล่บาท นะครับแล้วก็ติดตามด้วยโค ประมาณ20ขู่นะครับวันละ10ขู่เต็มๆนะครับก็ขอเชิญพี่น้อง นักกีฬาชนโค ตัวภาคใต้นะครับ มา หาความมันที่สนามกีฬาชนโคบ้านทรายขาว ได้ครับ และก็วันที่27นะครับพี่น้องครับ ก็ขอเชิญมา พาวัวมาเปรียบ นะครับ มาเที่ยวมาเล่ นะครับ เชิญเชิญเชิญนะครับสวัสดีครับ